ต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel Blue Phoenix โอเค อี พี นี้เราก็จะมาจัดอันดับกันต่อในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งย้อนไปหน่อยนึง และมาในครั้งนี้เราจะอิงตัวเลขที่แน่นอนจากจำนวนของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตเลย จากน้อยไปมากที่สุดของเหล่าทหารไม่รวมพลเรือน จะมีสมรภูมิอะไรกันบ้าง วันนี้เราจะได้ไปพบกับ สิบ สมรภูมิที่ดุเดือดที่สุดในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง อันดับที่สิบ สมรภูมิเทนเนนเบิร์ก ประมาณการความสูญเสียและบาดเจ็บอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน คน มันเป็นสมรภูมิการสู้รบระหว่างกองทัพที่สองแห่งรัสเซีย และกองกำลังที่แปดแห่งเยอรมัน ในช่วงระยะเวลาเพียงแค่ห้าวัน โดยรัสเซียหวังว่าจะเผด็จศึกกองทัพเยอรมันที่ปรัสเซียตะวันออกที่บังอาจเข้ามาหาที่ตาย โดยมีกำลังเสริมจากกองทัพที่หนึ่งแห่งรัสเซียเข้ามาสนับสนุน แต่ด้วยการที่หน่วยเสริมนี้เอง หยุดการโจมตีทัพเยอรมันขนาบข้าง มันส่งผลให้เยอรมันหันมาปู้ยี่ปู้ยำกองทัพรัสเซียที่สองอย่างเต็มที่ซะงั้น แล้วถึงแม้รัสเซียจะมีกำลังพลที่มากกว่าก็จริง แต่ด้วยฝีมือและอาวุธของกองทัพเยอรมัน มันก็ทำให้รัสเซียพบกับความสูญเสียอย่างมาก มีทหารรัสเซียเสียชีวิตไปมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพัน คน ในขณะที่เยอรมันเสียชีวิตไปเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสองพัน คน โอ้โห หนึ่งต่อสิบสี่ เลยนะ แล้วด้วยความอัปยศนี้ก็ทำให้ผู้บัญชาการกองทัพที่สองแห่งรัสเซียฆ่าตัวตายในเวลาต่อมาอีกด้วย อันดับที่เก้า สมรภูมิอาราส การสูญเสียชีวิตและบาดเจ็บอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นแปดพัน คน ในระหว่างที่สมรภูมิในแนวฟากฝั่งอื่นกับเยอรมันกำลังดุเดือด แต่ฝั่งอังกฤษการสู้รบกลับหยุดชะงัก มดเดินผ่านสักตัวก็ยังไม่มี ในระยะเวลา สอง ปี ทำให้อังกฤษและประเทศในเครือจักรภพมีเวลามากพอที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงในสงคราม และกลายเป็นพระเอกได้นางเอกไปนอนบนเตียง ฝ่ายสัมพันธมิตรมองว่าด้วยความที่แนวรบฝั่งนี้มีกำลังคนเยอรมันเริ่มน้อยลง และน่าจะง่ายต่อการเข้าโจมตี และเป้าหมายสูงสุดถึงขั้นจบสงครามได้ ดังนั้นอังกฤษจึงทำการบุกทันทีที่เมืองอารัสประเทศฝรั่งเศส แต่เยอรมันก็คือเยอรมัน แม้จะเสียพื้นที่ยึดครองไปแต่ทหารของฝ่ายสัมพันธมิตรก็สูญเสียทหารไปมากถึง หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน คน ในขณะที่เยอรมันเสียทหารไป หนึ่งแสนสองหมื่น คน อันดับที่แปด สมรภูมิกาลิโปลี การสูญเสียและบาดเจ็บอยู่ที่จำนวน สี่แส นเจ็ดหมื่นสามพัน คนจากความงามหน้าของรัสเซียในสมรภูมิแทนเนนเบิร์ก อันดับที่สิบของเรา ฝ่ายสัมพันธมิตรหวังว่าพวกเขาจะแบ่งเบาภาระของรัสเซียไปได้บ้าง และเปิดช่องทางทางเรือที่จักรวรรดิออตโตมันปิดพื้นที่อยู่ เข้าส่งยุทโธปกรณ์ช่วยเหลือรัสเซียได้ แถมในเวลานั้นฝ่ายสัมพันธมิตรก็มองว่าออตโตมันคงไม่ได้มีความแข็งแกร่งอะไรมาก พวกเขาเลยสั่งทหาร ห้าแสน ยกพลโจมตีทางเรือทันที แต่ทั้งหมดกลับเกมพลิกจักรวรรดิออตโตมันกลับต้านทานการยกพลขึ้นบกของฝ่ายสหมิตรได้ซะงั้น และสร้างความสูญเสียอย่างใหญ่หลวงให้กับฝ่ายสหมิตร แถมพวกเขายังไม่อาจลุกคืบ เอาดินแดนไปไม่ได้อีก จนต้องมีการหยุดการต่อสู้ มุ่งดูเชิงในสงครามต่อไป โดยทหารฝ่ายสหมิตรสูญเสียทหารไปมากถึง สองแสนสองหมื่น คน ขณะที่ตุรกีใช้ทหารต่อต้านเสียชีวิตไปจำนวน สองแสนห้าหมื่นสามพัน คน อันดับที่เจ็ด สมรภูมิมารครั้งที่หนึ่ง มีการสูญเสียและบาดเจ็บอยู่ที่จำนวน สี่แสนแปดหมื่นสามพัน คน ความแข็งแกร่งของกองทัพเยอรมันไม่อาจหยุดยั้ง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ เยอรมันสามารถลุกลาน ยึดเบลเยียมและฝรั่งเศสตอนบนได้อย่างรวดเร็ว จนเหลือพื้นที่สุดท้ายก่อนการล่มสลายของฝรั่งเศสที่เมืองหลวงปารีส ทหารฝรั่งเศสมองว่าพวกเขาไม่อาจจะยืนหยัดได้อีกต่อไป เพราะเยอรมันลุกมาอย่างรวดเร็วและดุดันพวกเขาสูญเสียมาเยอะเหลือเกิน แม้ว่าจะได้กำลังทหารจากอังกฤษมาช่วยเสริมแล้วก็ตาม จำนวนมากถึง หนึ่งล้านแปดหมื่น นาย แต่แล้วก็เกิดเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อ ทหารเยอรมัน เก้าแสน นาย ไม่อาจจะลุกตีกองทัพฝรั่งเศสให้แตกได้ ระหว่างการบุกกลับเป็นฝ่ายเยอรมันซะเองที่เสียทหารไปเป็นจำนวนมาก จนเวลาต่อมาต้องมีการสั่งถอยทัพ มันส่งผลให้มีทหารเยอรมันเสียชีวิตไปมากถึง สองแสนสองหมื่น คน ซึ่งในขณะเดียวกันกองกำลังฝ่ายสหมิตรก็สูญเสียไปจำนวน สองแสนหกหมื่นสามพัน คน จนเรียกการต่อสู้ครั้งนี้ว่าปาฏิหาริย์ที่แม่น้ำมาน อันดับที่หก สมรภูมิการโจมตีเซอร์เบีย ประมาณการความสูญเสียและบาดเจ็บอยู่ที่จำนวน เจ็ดแสนสี่หมื่นห้าพัน คน ก็อย่างที่เรารู้ๆกันว่าเซอร์เบียถูกกล่าวหาว่าสังหารมงกุฎราชกุมารกษัตริย์องค์ต่อไปของออสเตรเลียฮังการี และด้วยความที่ไม่ยอมปฏิบัติตามคำร้องขอแล้วนั้น ออสเตรเลียฮังการีเลยทำการบดขยี้เซอร์เบีย แล้วหากทุกคนเห็นแผนที่จะเห็นเลยว่าเซอร์เบียก็อยู่ไกลโคตรๆจากฝ่ายสหมิตรหรือห่างไกลจากพี่ใหญ่อย่างรัสเซีย ดังนั้นนี่จึงไม่แปลกเลยที่เซอร์เบียจะสูญเสียทหารเกือบทั้งกองทัพจำนวนกว่า สามแสน นาย และที่เกินจะเยียวยาที่สุดคือพลเรือนที่หายไปจำนวนมากถึง แปดแสน คน ซึ่งคิดเป็นประชากรหนึ่งในสี่ทั้งหมดของชาวเซอร์เบีย และ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ชายชาวเซอร์เบียหายไปจากสงครามการรบในครั้งนี้ ที่กินระยะเวลาตลอด หนึ่ง ปีกับอีก สี่ เดือน หรือเหตุการณ์นี้พูดง่ายๆก็คือเมืองแตกนั่นเอง เซอร์เบียเสียเอกราช และนี่ยังเป็นความสูญเสียของพลเรือนที่โหดร้ายที่สุดในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งอีกด้วย อันดับที่ห้า สมรภูมิเวอร์ดัน หรือหากเป็นภาษาฝรั่งเศสก็เรียกกันว่าแวร์ดัน แล้วแต่จะเลือกกัน ประมาณการความสูญเสียและบาดเจ็บอยู่ที่จำนวน เจ็ดแสนห้าหมื่นห้าพัน คน เยอรมันรู้ดีว่าหากไม่มีฝรั่งเศสแล้วแนวรบด้านตะวันตกของพวกเขา อังกฤษก็จะไม่มีพันธมิตรไว้ช่วยเหลืออีกต่อไป ดังนั้นเยอรมันเลยต้องการที่ยึดฝรั่งเศสเป็นอย่างมาก พวกเขาเลยทำการโจมตีฝรั่งเศสที่โดดเดี่ยวอย่างหนัก การรบในครั้งนี้มันกินระยะเวลาไปมากถึงเกือบสิบเดือน และเป็นสมรภูมิที่ได้ชื่อว่ามีการใช้เม็ดเงินทำสงครามมากที่สุดอีกสมรภูมิหนึ่ง แต่เพื่อนก็คือเพื่อน อังกฤษเข้ามาช่วยฝรั่งเศสไว้ได้ทัน ด้วยการเปิดการรบใหม่ที่สมรภูมิบุกเยอรมัน มันเลยเป็นการตัดช่วงการรบที่สมรภูมินี้ไปด้วย ทั้งๆที่อีกนิดเดียวกองทัพฝรั่งเศสก็จะต้านทานไม่ไหวแล้วก็ตาม อือหือแบบนี้รักกันตายเลยอย่างนี้ โดยฝ่ายเยอรมันมีผู้คนเสียชีวิตไปมากถึง สามแสนห้าหมื่นห้าพัน คน ส่วนฝรั่งเศสเสียกองกำลังไปมากถึง สี่แสน นาย อันดับที่สี่ สมรภูมิพาเซเดเล่ ประมาณการความสูญเสียและบาดเจ็บอยู่ที่จำนวน แปดแสนสี่หมื่นแปดพัน คน มันเป็นการเดินทัพของกองทัพอังกฤษในการยึดพื้นที่จุดยุทธศาสตร์ของเยอรมัน บริเวณการสู้รบที่ประเทศเบลเยียม ฝ่ายสัมพันธมิตรมองว่าหากยึดพื้นที่นี้ได้ มันก็จะเป็นผลดีต่อขวัญกำลังใจของทหารอย่างมาก และเป็นการตัดกำลังของเยอรมันไปในอีกทางหนึ่งทหารอังกฤษพร้อมชาติพันธมิตรมากกว่า ห้าแสนหกหมื่น นาย ได้ทำการบุกกองทัพเยอรมันจำนวน เจ็ดแสน คน สงครามในครั้งนี้บอกเลยว่ามีตัวแปรอย่างอื่นเข้ามาอีก นั่นก็คือเรื่องของสภาพภูมิอากาศที่ในเวลานั้นมีฝนตกหนักมากที่สุดในรอบ สามสิบ ปีในยุโรป มันเลยเป็นสมรภูมิที่เหมือนหลุดออกมาอย่างกับหนังในนรกอเวจี ปืนจำนวนไม่น้อยขัดลำกล้อง รถถังจมลงดินโคลน และม้าที่เป็นพาหนะหลักจำนวนมากจมน้ำตาย และแม้จะเกิดอุปสรรคอย่างมากมาย การรบในครั้งนี้ก็เป็นฝ่ายสัมพันธมิตรที่ได้รับชัยชนะในเวลาเพียงแค่ สาม เดือน พวกเขาสูญเสียทหารจากการต่อสู้ไปครั้งนี้มากถึง สี่แสนห้าหมื่น นาย ในขณะเดียวกันฝ่ายเยอรมันก็สูญเสียไปไม่น้อยเช่นกันจำนวน สี่แสน นาย ทั้งที่กองกำลังพลของเยอรมันในขณะนั้นมีมากกว่าฝ่ายสัมพันธมิตรไปมากถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น คน อันดับที่สาม สมรภูมิซอม ประมาณการความสูญเสียและบาดเจ็บอยู่ที่จำนวน หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่น คน ก็อย่างที่เล่าไปในอันดับที่ห้า ของสมรภูมิเวอร์ดัน เพื่อเป็นการผลักเยอรมันออกจากฝรั่งเศส อังกฤษเลยทำการเปิดเยอรมันที่แนวรบแห่งนี้ อังกฤษถล่มเยอรมันอย่างหนักทั้งทางบกและทางอากาศในการทิ้งบอมระเบิด แต่เยอรมันก็มีดีเช่นกัน พวกเขาก็สวนหมัดหนักกลับอังกฤษเช่นกัน แต่แล้วแน่นอนฝรั่งเศสไม่ปล่อยให้อังกฤษต้องเจอศึกหนักนาน หลังจากพวกเขาตั้งตัวได้ฝรั่งเศสได้ส่งกำลังทหาร หนึ่งล้านห้าแสน นายเข้าช่วยเหลือทันที จนเยอรมันมิอาจเดินหน้าต่อไปได้ เลยทำการถอยทัพ โดยการรบในครั้งนี้มีการใช้เทคโนโลยีเครื่องบินทิ้งระเบิด รถถังและปืนใหญ่จำนวนมากมาย เข้าห้ำหั่นกัน จนได้ฉายาว่าเป็นสมรภูมิการรบที่อันตรายที่สุดอีกแห่งหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์มวลมนุษยชาติ โดยมีทหารอังกฤษจำนวนมากกว่า หกแสน นาย เสียชีวิตจากการรบในครั้งนี้ และชาวเยอรมันก็เสียชีวิตไปไม่น้อยเช่นกันจำนวน ห้าแสน นาย อันดับที่สอง สมรภูมิการรบในฤดูใบไม้ผลิ ประมาณการความสูญเสียและบาดเจ็บอยู่ที่จำนวน หนึ่งล้านห้าแสนสี่หมื่น คน หลังจากรัสเซียยอมจำนนในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง แนวรบด้านตะวันออกก็หายไป ดังนั้นเยอรมันพร้อมชาติฝ่ายมหาอำนาจกลาง เลยทุ่มหน้าตักเข้ากับแนวรบฝั่งตะวันตกแต่เพียงอย่างเดียวต่อชาติพันธมิตรที่เหลือ และตัวแปรที่สำคัญในสมรภูมิครั้งนี้ที่เยอรมันต้องรีบเร่งเครื่อง คือสหรัฐอเมริกา น้องใหม่ที่กำลังจะเข้ามาร่วมสงครามโลก ดังนั้นเยอรมันเลยทำการบุกอย่างรวดเร็ว ด้วยวิธีการโจมตีด้วยการทิ้งระเบิด และยิงกระสุนปืนใหญ่ แต่เรื่องที่ไม่เป็นเรื่องก็เกิดขึ้นกับกองทัพเยอรมัน เมื่อการบุกที่รวดเร็วเกินไปทำให้ระบบโลจิสติกส์การขนส่งอาหารและกระสุนปืนใหญ่ไม่ทันต่อการใช้งาน มันเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้การโจมตีเยอรมันต้องหยุดชะงัดลงแบบทันทีทันใด แต่ผลในการบุกครั้งนี้พวกเขาก็ได้พื้นที่มาแบบมหาศาลแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน แต่ก็ต้องพบกับการสูญเสียที่เยอะเช่นกัน ทหารชาวเยอรมันจำนวน หกแสนเก้าหมื่น คนเสียชีวิต และมิอาจจะหาทหารใหม่มาทดแทนต่อการจากไปได้อย่างเพียงพอ แถมชัยภูมิของพวกเขาก็เสียเปรียบอย่างมาก มันก็เหมือนกับว่าเยอรมันก็ไม่ได้ชนะขาดอะไรขนาดนั้นนะ แม้จะสังหารกองทัพชาติพันธมิตรไปมากกว่า แปดแสนหกหมื่นสามพัน คนก็ตาม แล้วไอ้สมรภูมิในครั้งนี้ นักประวัติศาสตร์ก็มองว่าการรบที่เยอรมันเดินทัพแบบไม่ดูตาม้าตาเรือนี้เอง มันเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้พวกเขาต้องพ่ายแพ้สงครามโลกกันเลยทีเดียว อันดับที่หนึ่ง สมรภูมิรบ หนึ่งร้อย วัน ประมาณการและความสูญเสียบาดเจ็บของทหารอยู่ที่จำนวน สองล้านสองแสนสี่หมื่น คน และนี่คือการต่อสู้ชี้ขาดในสงครามโลก โดยเรื่องราวก็จะต่อจากสงครามการรบในฤดูใบไม้ผลิอันดับที่สองของเรานั่นแหละนะ หลังจากเยอรมันไม่อาจเดินหน้าต่อไปได้กองทัพฝรั่งเศสและชาติพันธมิตรชิงโอกาสนี้สวนกลับ โดยเฉพาะกองกำลังสหราชอาณาจักรและเครือจักรภพที่ใช้รถถังมากกว่า ห้าร้อย คันตีตลบหลังกองทัพเยอรมันและอาวุธใหม่ๆที่สหรัฐมีการนำเข้ามาใช้งานอย่างเช่นปืนไรเฟิลที่ยิงได้ไกลกว่าเดิม หลายๆเหตุผลถมทับกัน จนฝ่ายเยอรมันเริ่มตั้งตัวไม่ติด และสั่งถอยกองกำลังไปทีละนิดทีละหน่อย จนเยอรมันเห็นว่าเป็นการยากแล้วที่จะยืนหยัดต่อไปอีก พวกเขาเลยทำการปิดฉากสงครามโลก ยอมจำนนในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน คศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด ซึ่งการยุติสงครามในครั้งนี้ก็ต้องแลกมากับการที่ต้องเสียทหารฝ่ายสัมพันธมิตรไปมากถึง หนึ่งล้านเจ็ดหมื่น คน ส่วนฝ่ายเยอรมันนั้นเสียกำลังคนอยู่ที่จำนวน หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพัน คน โอ้โห นี่เหมือนกับเล่าสงครามโลกเลยนะเนี่ย แต่ผมก็มองว่าเรื่องราวถือว่าสนุกเลยนะ สำหรับสายที่ชอบประวัติศาสตร์สงครามอันนี้แนะนำเลย สำหรับการรบในแต่ละสมรภูมิ มันทำให้เห็นถึงความผิดพลาด ทางเลือกอะไรต่างๆ ซึ่งเท่าที่เล่านี้มันเป็นเพียงแค่ส่วนเล็กๆน้อยๆเท่านั้นในหน้าประวัติศาสตร์ ใครสนใจก็สามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ ใครเห็นอะไรในการจัดอันดับครั้งนี้ก็นำมาพูดคุยกันได้เลยนะ ส่วนตัวผมนี่ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ